โอ้โห เป็นไง สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Mobilelooper ทุกท่านกลับมาพบกับผม NutYo ในเกม Summoners War Sky Arena ครับผม และในวันนี้ผมก็จะมารีวิว monster จาก Street Fighter อีกหนึ่งตัวครับ นั่นก็คือ M. Bison ธาตุไฟ อันนี้เพิ่งเปิดได้มาที่ ไอ ดี ตัวเองเลยนะครับ ก็จัดการทำขึ้น หก ดาวเรียบร้อยใส่ rune เรียบร้อย วันนี้จะเอามารีวิวให้ได้ชมกันแบบเต็มๆเลยว่าเอาไปเล่นอะไรยังไงได้บ้างนะครับผม แต่ก่อนอื่นครับมีข่าวประชาสัมพันธ์จากทางคอมทุกอันฝากมาครับผม
Nice.
ในกิจกรรมอีเวนต์เพื่อนๆที่อยู่ในกรุงเทพหรือที่ไหนก็ตามนะครับผม แล้วได้ไปเห็นสื่อโฆษณาของ Summoners War ก็อย่าลืมถ่ายรูปเซลฟี่ไว้ในกิจกรรม Selfie Challenge จะมีโอกาสลุ้นรับ ดี เค มืดกันไปเลยนะครับผมคนละหนึ่งตัว แต่ว่าเป็น ดี เค มืดที่เป็น figure นะครับผม เมื่อกดเข้ามาที่แบนเนอร์จะมีรายละเอียดบอกอยู่นะครับผม ระยะเวลาจะมีตั้งแต่ สี่ จนถึง ยี่สิบเจ็ด กันยายนนะครับผม อาจจะแบบตามรถไฟฟ้าตามป้ายโฆษณาอะไรเงี้ย เซลฟี่มาแล้วก็โพสต์ลงโซเชียลของเรานะครับผม แฮชแท็กให้ครบ แล้วก็เข้าไปกรอกข้อมูลอีกครั้งหนึ่งนะครับผม กิจกรรมเนี่ยมีแจกเป็นร้อยกว่ารางวัลเลยนะ แต่ว่าไอรางวัล figure เนี่ยอาจจะมีแค่ ห้า ท่านเท่านั้นนะครับผม คนอื่นอาจจะได้เป็นพวกคริสตัลคัมภีร์ส้มอะไรอย่างนี้ เข้ามาดูกันได้ อันนี้แอดกล้องเป็นพรีเซนเตอร์ไปแอบถ่ายมาแล้วนะ หมายถึงแอบถ่ายกับสื่อแล้ว อ๋อเปล่าฮะ เราอย่าเล่นกันดีกว่า <laughs> แล้วก็ต่อมาครับผม กิจกรรมทายผลอันนี้คงทายกันไปเรียบร้อยแล้ว แต่จะเพิ่มเติมคือในวันเสาร์นี้นะครับผม รอบเอเชียของเรา ผู้แข่งนักแข่งชาวไทยของเรานะครับ สามคน ไม่ว่าจะเป็นกลม พี่ฮง หรือว่า เอฟ ทู Love นะครับ จะแข่งแล้วยังไงก็อย่าลืมเข้าไปเชียร์กันด้วย แล้วถ้าใครยังไม่ได้มากดทายผลตรงนี้นะครับผมก็มาทายด้วย เพราะว่าของรางวัลมีทั้งคริสตัลแล้วก็สกอร์เยอะแยะเลยนะครับผม มา เดี๋ยวเราไปดูกันที่มิสเตอร์ไบสันกันฮะ ยืนรอนานแล้วหันหลังให้ด้วยงอน ไปครับผม นะสำหรับมิสเตอร์ไบสันนะครับ เป็นมอนประเภท เอช พี ค่า Max เอช พี มาถึงจะเห็นว่าพื้นฐานมาถึง หมื่นสามพัน เลย สูงทีเดียวครับ ค่า def หกร้อยสี่สิบแปด ถือว่าพอใช้ได้ speed จะต่ำๆหน่อยนะครับผม แล้วก็นี่เป็น stat คร่าวๆที่ผมเล่นคือเป็นสาย เอช พี กับ crit dam นั่นเอง สำหรับ skill ครับ skill แรก Psycho Inferno โจมตีศัตรูพร้อมมีโอกาสทำให้ศัตรูติด Provoke เป็นเวลา หนึ่ง turn ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ถ้าอัพเต็มก็จะกลายเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่มีอะไรครับ ไปแบบปั่นป่วนเฉยๆ ส่วน skill สองครับ Double Knee Press นะครับผม ชื่อท่าบอกว่าเข่าสองที แต่ว่าการโจมตีเป็น สาม ครั้ง แต่ละครั้งจะมีโอกาสดูดเกจ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ดูดเกจก็คือดูดมาเป็นของตัวเองนะ แต่ว่าจะติดไม่ติดก็ขึ้นอยู่กับค่า accuracy ฝั่งเราและค่า res ฝั่งเขาด้วย แล้วการโจมตีนี้จะเป็นการดูดเลือด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage ที่ทำได้ด้วยนะครับ ความรุนแรงของท่านี้ จะขึ้นอยู่กับค่า Max เอช พี ของตัวมิสเตอร์ไบสันนะครับผม ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยผมบอกก่อนว่าผมเอาไปลอง test แล้ว skill สองกับ skill สามของไบสันเนี่ย ค่า Attack นะครับ ค่าพลังโจมตีไม่มีความจำเป็นเลย ถึงจะ buff ดาบไปแล้วความแรงไม่เพิ่มขึ้น ซึ่งเดี๋ยวผมจะ test ให้เพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วน skill สาม Ultimate Psycho Crusher ครับผม ก็จะใช้พลังไซโคมาล้อมรอบกายไว้แล้วก็จะโจมตีศัตรูสามครั้ง ความเสียหายตามสัดส่วน Max เอช พี เหมือนกัน แต่ละครั้งจะมีโอกาสลดเกจฝั่งตรงข้าม สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ละฮิตเลยนะ ก็มีโอกาสสูงสุดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีโอกาสลดความเร็วก็คือติด slow เป็นเวลาสอง turn แล้วก็โอกาสในการติด stun โอกาสทั้งหมดนี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เมื่ออัพ skill แล้วไม่ได้เพิ่มอะไรทั้งสิ้น มีแค่ความแรงที่เพิ่มขึ้นกับลด cooldown ลงเหลือสี่ turn ครับ skill สองเมื่อกี้ลืมบอกไป ถ้าอัพ skill เต็มก็แรงขึ้น แล้วก็ลด cooldown เหลือสาม turn ส่วน lead ก็จะเป็น lead เอช พี สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ใน Arena นะฮะ อ่ะสำหรับ rune ในตอนนี้ผมใส่เป็น Extra Turn กับ Energy นะครับ เพื่อจะเอา เอช พี สูงๆ มา test damage ว่าถ้าเราเล่นสาย crit dam กับเลือดประมาณเนี้ยมันจะแรงแค่ไหนนะฮะ นี่ อันนี้ใส่เป็น speed นี่ฮะ speed crit dam แล้วก็ เอช พี จริงๆ ตรงนี้ถ้าใครใส่เป็น เอช พี แล้วสามารถทำ speed ให้ได้สักร้อยหนึ่งอะไรเงี้ย ก็จะสวยมากๆครับ จะได้เลือดประมาณ สามหมื่น บวกหลัง
ว้าว
โอเค นี่คือการใส่ rune แนวทางของผมนะฮะ ใครมีแนวไหนก็ลองปรับปรุงประยุกต์ใช้ดูแล้วกัน การทดสอบครับ เดี๋ยวเราจะไปดูท่ามันก่อน แล้วก็รวมไปถึงทดสอบด้วยว่า buff ดาบไม่เห็นผลจริงไหมนะ อันนี้ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะลองเป็นสลัดน้ำแล้วกัน เอาลูกพี่สลัดน้ำไปช่วยนะ ปึ๊บ มา test ดูว่า buff ดาบพร้อมเกราะแตก skill สามจะทำอะไรหมาใน ในไฟมอนได้แรงแค่ไหนนะ เอาเลยดีกว่า ลองดูนะ นี่ Ultimate Psycho Crusher แล้วก็บอกเลยว่าตัว Street Fighter ธาตุ Original เนี่ย ตามชุดของมันเนี่ย มันจะมี skill ที่สวยงามกว่าธาตุอื่นๆ นะครับ เดี๋ยวดูกันท่านี้ Ultimate Psycho Crusher ปุ๊บ พร้อมเสียงภาคทำ damage ไปได้ประมาณ เจ็ดพัน กว่าแกว่งไปจนถึง แปดพัน นะอ่ะโอเค ท่าสองครับ Double Knee Press เห็นไหมครับ ลดเกจศัตรูสามครั้ง แล้วก็ดูดมาเป็นเกจเรา แต่นี้มันได้ อี เอ็กซ์ พอดี นี่ครับท่าแรก อีกิต อีกิต มันพูดว่าอะไรก็ไม่รู้ ไป โจมตี ด้วยความที่ตัวมันถึกอยู่แล้ว เราก็สบายฮะ เรามาลอง test อีกรอบหนึ่ง skill ผมมาแล้ว Ultimate Psycho Crusher โอเค นี่นะฮะ ใส่ไปที่ตัวกลางเลยแล้วกัน บอสตัวกลางมันจะถึกๆหน่อยนะครับ def มันเยอะ เห็นไหมครับ จะได้ประมาณเดิมคือ หกพัน เจ็ดพัน ประมาณ หกพัน ปลายๆ ไปจนถึง เจ็ดพัน กว่า เดี๋ยวลองไปดูแบบไม่มี buff ดาบ ไม่มี buff ดาบเราเอาบอลแสงนะครับ น้องบอลแสงอยู่ไหนนี่รีบอลแสงด้วย ชึบ อ่ะ แล้วก็ โอ้โห ติดสามตัว หวังว่าจะเห็นผลนะ เห็นไหมครับ damage ไม่ต่างกันเลย ไม่ต่างกันเลย อันนี้ double knee ฮะ คิดละ แปดพัน อีคิอีคิเมื่อกี้โดนตัวกลางประมาณ หกพัน ถึง เจ็ดพัน ใช่ไหม ไป ไม่มี buff ดาบ Ultimate Psycho Crusher เห็นไหมฮะ damage ไม่ต่างกัน <laughs> เพราะฉะนั้นตัวนี้ไม่ต้องไปซีเรียสกับการเล่น buff ดาบเลยนะฮะ จบ แล้วอย่างนี้เราจะไปเล่น arena ได้หรือไม่ เล่นยากครับ ถ้าเป็น arena ธรรมดา เพราะว่าเราจะเอามาไปเป็น damage ไม่ได้ทำได้อย่างมากคือไปปั่นป่วนศัตรูนะฮะ เดี๋ยวลอง test ให้ดูแล้วกัน ไปกันแนวตั้งรับของเรา โอ้โห เจอทีมนี้ไม่อยากจะคิดเลย ผมขอเอา arc แสงออกแล้วกัน แล้วก็เอาเป็นตัวธาตุลมไป เพื่อให้มันแพ้มิสเตอร์ไบสันเรานะฮะ เราจะโกงทุกวิถีทาง อย่างนี้แล้วกัน ไม่รู้โกงแล้วยังจะชนะหรือเปล่านะฮะ อืม นี่คือทีมที่ผมลองซ้อมดู เอาไปล้างแล้วก็เอาสลัดมาก่อแตก ไม่ได้หวังจะได้ไอ้นี่นะ <laughs> ไม่ได้เอางั้นเราถ้าเราแป๊บนึงนะ ถ้าเราเปลี่ยนเป็นอย่างนี้ แล้วก็เป็นบอล บอลแสงนะฮะ บอลแสง อ่ะ ลองดูฮะ มันเหมือนเป็นตัวที่เหมาะกับการปั่นป่วนมากกว่า และในอนาคตถึงถ้ามันลง อาร์ ที เอ ได้ แต่ด้วยมอนที่มันเป็นความ ด้วยความที่มันเป็นมอน เอช พี อ่ะ มันจะอารมณ์เหมือนแบบบีดมองอ่ะ อ่า มิสเตอร์ไบสัน โหนี่ทำเกาะแตกได้หมดเลย จัดไป damage ได้เท่าไหร่ ขอ slow หน่อยนะฮะ เท่มาก Psycho Crusher โดนไปคนละ สี่พัน ห้าพัน ไอ้นี่มัน อี เอ็กซ์ ขึ้นมา โอ้โห เรียบร้อย นี่มันสมกับเป็นทีมกันบ้านของ NutYo จริงๆฮะ แข็งแกร่งจริงว่ะ อีจิกอีจิกโอ้โหไม่ติดเลยจะตายแล้ว นี่ขนาดเปลี่ยนให้มันเสียเปรียบธาตุเราแล้วนะเนี่ย มันยังทำกับเราขนาดนี้เลยอะ <laughs> เรียบร้อยอะ ออกมาผ่านจนปัญญาคือเรียกว่าผมพยายามหาทีมไปให้ไบสันเล่นใน arena มันไม่น่า work เท่าไหร่นะฮะส่วนกันบ้านจะ work ไหมอันนี้ก็ต้องลองทดสอบอีกทีนึงดูแล้วกัน แต่ให้เห็นการทำงานของมันแล้วว่าไปกับตัวเกาะแตกก็เพียงพอแล้วครับ แต่ว่าในเรื่องของการลงดันเนี่ยผมว่ามันน่าจะ work นะอาจจะเอาไปลงในพวกทาทารัสหรือ dungeon ต่างๆก็ได้เพราะว่าตัวมันเนี่ยสามารถลดเขตได้ stun ได้ slow ได้นะครับผมรวมไปถึง skill provoke ของมัน ก็น่าจะมีประโยชน์ แต่ในที่นี้คงไม่ต้อง test อะไรมากเดี๋ยวเราจะไป test ใน Guild War โอ้เราคงไม่ตี กับ Illuminate ด้วยไบสันนะฮะเดี๋ยวขอหาทีมที่มันชัดเจนกว่านี้หน่อยแต่ว่า ถ้าเท่าที่ผมลองเนี่ยเอาไปเล่นกับ ดี เค ลมกับพวกตัวเกาะแตกค่อนข้าง work เลยฮะ เดี๋ยวเราลองดูจากคนในกิลด์ก่อนว่ามีอะไรให้เราตีเล่นไหม ถ้าไม่มีเราต้องตั้งเองนะเนี่ย นี่เดี๋ยวผมจะลองกับทีมนี้แล้วกันเดี๋ยวผมตั้งเองก็ได้ เป็นทีมยอดฮิตอีกหนึ่งทีมนะฮะ ทีมยอดฮิต สลัดน้ำไปไหนละนี่ สลัดน้ำตัวนี้ โหดร้ายนะฮะทำไปเล่นไปจะให้ดูว่าทีมเนี่ยโหด เราจะเจอกันในซีกวอลบ่อยๆแล้วก็ เสือลมครับผมนี่ดูเสือลม ไม่ธรรมดาเราอาจจะตายได้ แล้วก็ไพ่ไฟ ไพ่ไฟอยู่ไหนวะ นี่ครับไพ่ไฟ speed เท่านี้ อ่ะ นี่ ทีมนี้ผมเอาไปลองใช้มาค่อนข้าง safe นะฮะด้วยความที่ไบสันถึกเนี่ยอาจจะไม่ตายในเร็วๆแน่นอนแล้วก็มีม้าใครไม่มีม้าก็อาจจะเปลี่ยนเป็นพวกดูอิดก็ได้ แต่ลองดูฮะ ตีฉลับป้าบโดนไปสตันไปแล้วครับไบสัน ไม่ลุกขึ้นมาตายแน่นอน โอ้โหเป็นไง เสือ เสือเสือลมแพ้ธาตุไฟจริงป่าวะ ไบสันผมเลือดรวมๆสามหมื่นกว่า เหลือครึ่งหลอดแล้วฮะ เอ้าอย่างดีที่ม้าเรา ได้อยู่ฮะ โอ้ไม่ลุกด้วย ไบสันจะตายไหมต้อง stun ไว้ก่อนนะ เรียบร้อย เรียบร้อย ไป Psycho Crusher <laughs> Psycho Crusher อืม บาปเขาให้ ทำไมพี่เสือเรามัน อี เอ็กซ์ เทพจังวะเนี่ย อืม โอ้ยไบสัน <laughs> ไบสัน ไบสันฮัลโหล ไบสันโดนพิษบาดแผลไม่ไหวนะ เป็นการเปิดตัวที่ ลำบากเหลือเกิน อ่ะ จบ ลองอีกรอบ ลองอีกรอบ เมื่อกี้มัน มันเกิดอะไรขึ้นนะ เมื่อกี้มันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆ อ่ะ ปึ๊บ อ่ะ อันนี้เรา ถ้าเรา ไอ้ไพ่ไฟเนี่ยเพื่อนๆ ถ้าไม่ใส่วิว แล้วถ้ามันโดนตัดเกรดได้ มันจะไม่ใช้ skill สามเลยนะ เหลือก็อาจจะมีโอกาสใช้ แต่ว่าน้อยลง โอ้โห ปริมๆกันทุกตัว ปริมๆกันทุกตัว เอาละครับ ได้ Psycho Crusher ไป โอ้โห ไพ่โดนไปดอกละ หกพัน ได้ หมื่นแปดพัน แล้วก็ลดเกรดด้วย แล้วถ้าเรามี ดี เค ลมอยู่เห็นไหมครับว่า เกรดของมันจะไม่ได้วิ่งพุ่งพล่านเท่าไหร่ฝั่งตรงข้ามเนี่ย อืม ม้าก็คอยลดเกรด นี่แล้วก็ ดี เค ทอเลนไปดิ ไป เตะตัดขามันดูดเกรดมาด้วย โอ้โห ดูดเกรดติดสามทีเลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะได้ออก ก่อนม้าแน่นอนนะผม นี่เป็นไงรอบนี้สวยงาม <laughs> รอบนี้สวยงาม รอบแรกมีการผิดพลาดนิดหน่อยฮะ ถึงจะชนะแบบ แต่ก็ลำบากอะ ไบสันโดนสลัดทุบหายไป โอเค นี่นะฮะ มิสเตอร์ไบสันนะครับ ก็ประมาณนี้ ผมคิดว่ามันเป็นอารมณ์ประมาณบิดมอง อาจจะเอาไปเล่นใน Guild War เก่ง ลงดันได้อยู่นะครับผม แต่ก็นั่นแหละ ลำบากนิดนึง ถ้าอัพ skill เต็มอาจจะแรงขึ้นกว่านี้ก็เป็นได้นะครับผม เพราะว่าตอนเนี้ย skill มันไม่เต็มใช่ป่ะ ถ้าตรงเนี้ยมันแรงขึ้นอีกได้อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แล้วก็ไม่ต้องไปกังวลเรื่องดาบ เรื่องพลังโจมตี แต่นั่นนะฮะ มันก็เป็นเหมือนดาบสองคม ถ้าเราอยากได้ damage สูงๆ ต่อให้เราเพิ่มพลังอะไรอีก มันก็ไม่แรงขึ้นแล้ว มันจะแรงตาม เอช พี อย่างเดียวนะครับ คือทำ stat ได้จาก rune เท่านั้น ไม่รู้ว่าในอนาคตเขาจะปรับไหมนะ ไม่รู้มันเป็นบั๊กหรือเปล่า โอเคก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับไบสันธาตุไฟเล่นยากนิดหน่อย แต่ว่าความเท่ให้เต็มสิบเลย <laughs> ใครมีก็ลองปั้นดูแล้วถ้ามีแนวทางอะไรดีๆ อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ใครที่ชื่นชอบรีวิวของผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วย พร้อมทั้งอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยครับ เวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกันสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แต่ก่อนจากกันไปจะปิดท้ายด้วยคลิปวิดีโอโปรโมท Summoners War Cross Street Fighter อันใหม่ล่าสุด บอกเลยว่าสวยงามและน่ารักมาก จะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ แล้วก็บ๊ายบาย สวัสดีครับ
It feels like dreaming over that hill. I'm reading slowly. Sunset in the sky. Don't you worry, sweet little star.
Street Fighter ไฟว์ ร่วม team up กับ Summoners War แล้ว ผู้ท้าชิงใหม่ เปิดฉากสังเวียนเดือด Summoners War รับเคนไปฟรีๆถึง หนึ่ง พฤศจิกายนนี้เท่านั้น